อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็เห็นเพื่อนๆในเพจถามนะครับ เกี่ยวกับปัญหาการค้าง loading screen นะครับ หรือคนถือขวานใน H1Z1 นะครับ ผมก็จะมาช่วยหนึ่งวิธีนะครับที่ผมทำทีแรกก็เปิดมาในหน้า Steam นะครับ คลิกขวาตรงที่ H1Z1 เลือกคุณสมบัติครับ เลือกไฟล์ภายในครับ เปิดหาไฟล์ภายใน หลังจากนั้นหาโฟลเดอร์ที่ชื่อ Launchpad เข้าไปครับ และเลือกที่โฟลเดอร์ Launchpad อีกครั้ง จะเจอโฟลเดอร์ Default ครับ หลังจากนั้นให้ทำการ delete มันทิ้งซะ ก็กด yes ไป ซึ่งผมทำแล้วผมจะไม่กดครับ แต่วิธีนี้จะมีข้ออีกข้อหนึ่งครับ คือคุณต้องใส่ ไอ ดี และ Password ใหม่ หากคุณลืมนั้นปัญหาใหญ่ครับ ดังนั้นต้องจำ ไอ ดี Password ให้ได้นะครับ โอเคครับ